คู่นี้นะครับก็ถือว่าถูกคู่เลยนะครับเลิศสิงห์นี่2ฟอร์มหลังมีชนะฤทธิเดชจักรยานมวยไทย แล้วก็ชนะน็อกยก4แผงฤทธิ์ลูกปางโกนะครับส่วนเพชรเมืองชัยก็ชนะศักดิ์สุริยาปออนุชแล้วก็ชนะก้องพิภพ ปาดุกมวยไทยยิมนะครับที่จังหวัดนครสวรรค์
ปลาดุกมีน้ำจิ้มแจ่วไหม
ก็น่าจะมีแล้วครับ
ผมให้โอกาสบังลีตรงนี้ไปถ่ายรูปกับโฮมุระไปเดี๋ยวผมบรรยายให้แม่บังลีบอกว่านั่งไม่ติดแล้วครับนั่งไม่ติดตั้งแต่นับ2ครับอ้าวเดี๋ยวมาดูครับคู่นี้คู่ที่2จบยกไหนครับ125 ปอนด์ ในโซเชียลมีแต่ดีเจโอ้โหน้อยใจเลย บังลีบอกน้อยใจนักมวยบอกน้อยใจเอ้า คู่นี้ตามกันต่อ ใหญ่ขึ้นมา125 ปอนด์ผมว่า ไม่ธรรมดาที่น่าสนใจคือ2ไฟต์ล่าสุดของทั้งคู่ชนะมาต่อเนื่องแล้วคุณเอกชุมพร
เดี๋ยวดูครับ จะต่อเนื่องความสด แล้วก็ฟอร์มการชกได้หรือเปล่านะครับถีบไว้ก่อนครับ คู่ที่2ช่วงที่2นะครับคู่6ของรายการครับ แข้งซ้ายเตะเข้าไป ทักทายกันนะครับช่วงแรกครับแต่ขอหนักๆหน่อยครับซ้ายหน้าพยายามกระแทก
โยกมาครับ เลิศสิงห์ อยู่สิงห์บุรีนะครับเป็นเด็ก จากอ่างทองก็จริงครับแต่ว่าไปซ้อมอยู่กับลุงเตแล้วครับ ลำไส้ลูกพญาพิชัยนี่ก็เป็นมวยดังอีกคนครับในอดีต ดูครับหนักๆแรงๆทักทายกันเลยครับ <laughs> สงสัยดูคู่แรกแล้วมันอินครับ อินเนอร์ยังไม่จบครับ สับหน้าขาเล่นหนักๆแรงๆครับอ้าวจิ้มซ้ายไปก่อนครับเพชรเมืองชัย
สายหน้าพยายามกระแทกเข้าไปนะครับเพชรเมืองชัยครับ ถีบไว้ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับยกแรกครับ ต่างคนต่างเตะแล้วครับ ถีบไว้ก่อนครับทางด้านของ เลิศสิงห์ครับ
คุณเห็นลางสังหรณ์อะไรไหมคุณเอกชุมพร
เห็นแล้วเหรอมาแล้วนะ
มอนิเตอร์ที่เรานั่งบรรยายนี่กระพริบกระพริบนี่สัญญาณแล้วครับเหมือนเป็นลางสังหรณ์ครับ
<laughs> สกอร์ต่ำจะเกิดเหรอ
แวบๆเดี๋ยวดำเดี๋ยวดำนี่แสดงว่ามีลางสังหรณ์ว่าจะจบเร็วหรือเปล่า
จอดับจอดับ
อ้าวแข้งขวากับหมัดแลกกันครับ เลิศสิงห์ใช้หมัดซ้ายครับเพชรเมืองชัยใช้แข้งขวา
หมัดซ้ายหรือแข้งขวาครับชอบแบบไหนครับ คาไว้แล้วกับแหม่กระทุ้งไปทีนึงครับ เพชรเมืองชัยซ้ายหน้ากระแทกเอาไว้ครับ
จะบอกว่าถ้อยทีถ้อยอาศัยก็ไม่ได้ครับเพราะว่าจังหวะออกนี่ค่อนข้างเน้นครับ แต่ก็เหมือนกับยังเชิงครับแต่ว่าหยอกกันแบบแรงๆครับ หยอกแบบไม่เสียเวลาครับไหนๆก็ออกแล้วออกให้เจ็บครับนี่ครับศอกเปิดทางไปเลยครับโอ้โหโดนแทงเข่าสะดุ้งกระเด็นกลับมาเหมือนกัน
อย่างที่พี่ติ๊บเรียนไปนะครับ ดูเหมือนถ้อยทีถ้อยอาศัยครับแต่ว่าอย่าให้สบโอกาสนะครับ อย่าให้สบโอกาสครับ พร้อมจะออกหนักออกเน้นอยู่แล้วครับ แหมทำทีเล่นทีจริงไปก่อน
10 วินาทีเสร็จเดี๋ยวดูครับเห็นอะไรอีก เห็นอะไรอีกไม่รู้แต่ว่าบังลีมาแล้วครับ บังลีจับไม้แล้วครับ
รู้สึกว่าจะมีอาชีพ 5,000 บาทนะครับโฮมูระ
โอ้โหบังลีอาชีพใช่ไหมล่ะอ้าวจิ้มซ้ายไปครับ เพชรเมืองชัยยกแรกไม่มีอะไรผ่านพ้นไปครับพักครู่เดียว ก็คอมเมนต์ไม่หยุดอ่ะคอมเมนต์ดีเจไม่หยุดก็ต้องโยงไปหยุดคอมเมนต์เมื่อไหร่เราถึงจะหยุดพูดเอายกที่2บนเวที
เอา
เดี๋ยวดูกันยกแรกมีลูกหนักๆแรงๆศอกขวาของเพชรเมืองชัยให้เห็น นี่เป็นเขาเรียกว่าเซ็นทรัลดาร์บี้แมตช์และบางลีเพราะว่าอยู่ภาคกลางด้วยกันทั้งคู่เลิศสิงห์นี่จากอ่างทองฮะอำเภอชัยโย ส่วนทางด้านของเพชรเมืองชัยนี่จากชัยนาท
เขาเรียกว่าอยู่ในภาคกลางด้วยกันแล้วครับวันนี้โคจรมาชกกันที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับศึกเพชรยินดีนะครับ
ทำไมไม่ไปชกแถวสิงห์บุรีล่ะภาคกลาง
แต่ว่าวันนี้เขาอยากต้องเข้ากรุงนะครับเป้าหมายของนักมวยนี่ส่วนใหญ่ต้องพยายามอยากจะมาชกเมืองกรุงแล้วก็สร้างชื่อให้แฟนมวยนี่ได้รู้จักกันแหละครับ
แน่นอน ยกระดับแล้วครับตัวเองเป็นการเดินตามฝันครับนักมวยไทยทุกคนอยากเป็นแชมป์เวทีราชดำเนินครับ วันนี้เป็นบ้านหลังแรกของมวยไทยครับเป็นเวทีที่จัดขึ้นมาเพื่อทำการแข่งขันชกมวยโดยเฉพาะเวทีแรกของโลกแล้วครับเวทีราชดำเนินแห่งนี้ครับ
พยายามเดินเข้าทำเกมมันนะครับ แต่ว่าไม่ออกครับ
กรรมการบอกกรรมการว่าไงยกมือ
ไม่ออกครับกรรมการยกมือบอกเอา
อ๋อ
ใส่กันหน่อยครับแข้งซ้ายไปครับ
อ้าวอ๋ออ้าวนี่ไง
วงในเกาะเข้ามาโดนศอกแข้งขวาคืน
หมัดกับศอก
ค่อยๆขยับไปเรื่อยเลยครับ
อ้าวซ้ายซ้ายซ้ายเปิดทางหมัดแย่
แข้งขวา ขวากับขวานะครับโอ้โหเริ่มจะออกอาวุธมากขึ้นแล้วนะครับเพชรเมืองชัยน่าจะเคยรู้ทางเคยดูกันอยู่แล้วครับ
อุ้ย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  แหม
เพราะว่าอยู่ในภาคเดียวกันด้วยแหละครับ
วนเปลี่ยนไปนั่งกินปลาร้านเวลาปลาเผาด้วยกันแล้วครับครึ่งทางสิงห์บุรี อ่างทองกับชัยนาทเลยไปหน่อยนึงเอ้าดูหักทิ้งไปเลยครับมา
โอ้
เลิศสิงห์ใช้ความเก๋าแล้วครับลูกนี้
เรียกว่ารูปร่างนั้นได้เปรียบนะครับสูงยาวกว่ามีหมัดหน้านี่คอยใหญ่แล้วก็ตีนซ้ายนะครับทำลายจังหวะเอาไว้มาดูว่าเพชรเมืองชัยเองก็ไม่สนครับพยายามจะเบียดเข้าไป ตานี่จ้องเขม็งเลยนะครับดูว่าน่าจะมีหมัดขวาเตะขวานี่เป็นอาวุธเด็ดนะครับวงในนี่เลิศสิงห์มีลูกขวางมาช่วยนะครับแล้วก็รูปร่างนั้นได้เปรียบด้วยครับ
เดินขยับเข้ามาครับ เพชรเมืองชัย พอประกบประชิดตัวนี่เลิศสิงห์พยายามบิดพยายามอาศัยหลักเหลี่ยม ความเก๋าอะครับ ขยับยังไม่ออกแข้งซ้ายครับแทงเข่าขวาคืนมีศอกด้วยนะครับระยะประชิดของเลิศสิงห์ครับ
โอ้ ย อ้าวพกขวานขึ้นไปด้วยครับยก2ศอกมาแล้วครับอ้าวแข้งซ้ายเปิดทางไปครับเพชรเมืองชัย ไม่มีอะไรก็แข้งซ้ายหน้าไปก่อน เลิศสิงห์ยังไงแม่ช้าไปหรือเปล่าบนล็อกนี่โอ้ยโอ้ยโอ้ยแล้วอยากเห็นคนเจ็บครับเอาแข้งขวาไปเลยครับเพชรเมืองชัย พอเสียงมาอาวุธไปครับแข้งขวาไปทีนึงติดแขนพยายามเร่งเกมตามเสียงแฟนมวยครับบังลี
ดูแลกันแบบนี้นะครับเดี๋ยวก็น่าจะได้เห็นอะไรดีๆกันอยู่แล้วนะครับเลิศสิงห์นี่ผ่านสายตาแฟนมวยมาหลายไฟแล้วนะครับวงในนี่โอ้โหเข่าแหลมแทงเจ็บนะครับโดยเฉพาะลูกขวางแต่วันนี้เพชรเมืองชัยนี่ก็ไม่สนแล้วครับพยายามจะสู้ในด้วยพักกันสักครู่เดี๋ยวมาตามกันต่อในยกที่3ครับ
คู่ที่2ในช่วงที่2ครับเลิศสิงห์คลองสวนพลูรีสอร์ทกับเพชรเมืองชัยศิษย์กำนันเหน่งบังลี2ยกผ่านไปนี่เห็นอะไรดีๆเยอะยกนี้ยก3นี่ไงเกี่ยวหัวที่ไปก่อนเลิศชัย
เรียกว่าอาศัยลูกเก่าแล้วครับ
เลิศสิงห์ขอไป
อาศัยลูกเก่าแล้วครับมีหลักเหลี่ยมนะครับแล้วก็เขี่ยนิดเดียวล้มกิ้งไป ดูว่าเพชรเมืองชัยนี่พยายามจะเดินจะเบียด
กระจับหลุด
กระจับหลุดครับ
เนี่ยครับพอมันเคลื่อนพอมันขยับก็ต้องผูกกันใหม่ครับ กระจับเป็นอีกหนึ่งเครื่องป้องกันครับที่ต้องใส่ครับขึ้นแข่งขัน muaythai ครับในพระราชบัญญัติกีฬามวยพ.ศ. 2542 ว่าด้วยกติกามวยกระจับเป็นเครื่องป้องกันที่ขาดไม่ได้เลยครับเพราะว่าสำคัญมากๆครับ สำคัญจริงๆครับไม่เชื่อถามบังลีได้บังลี ไม่ให้ใส่กระจับชกมวยขึ้นได้ไหม บังลีบอกไม่สนครับ
ไม่ได้นะครับเพราะว่ามันอันตรายครับ
โฮมูระเมื่อกี้นี่ยังปลื้มอยู่ครับ นี่ครับพอกระจับหลุดกรรมการก็เนี่ยครับมายืนสังเกตครับ มายืนสังเกตในการผูกกระจับนะครับช่วงนี้นี่ให้กินน้ำไม่ได้นะครับ ดื่มน้ำไม่ได้นะครับถือว่าผิดกติกานะต้องผูกกระจับอย่างเดียวเท่านั้นครับระหว่างนั้นเนี่ยธนูเทรนเนอร์อาจจะมาพูดอะไรก็เป็นถือว่าเป็นจังหวะเป็นช่วงเวลาเป็นความโชคดีไปนะครับ ขณะที่นักมวยฝั่งตรงข้ามอยู่บนเวทีก็ได้เหลือบมองทีมงานพี่เลี้ยงตะโกนเหมือนกัน จะเอากันไปอ่ะผูกกระจับเสร็จสิ้นแสดงว่าใหญ่ไม่มากเพราะว่าผูกไม่นานคุณเอก
มาฮะ ใหญ่ไม่มากคือยังไง <laughs> เดี๋ยวก่อน เอาว่ากันต่อครับ2 นาทีกว่าๆยกที่3ครับเดินเข้าไปเจอแข้งขวาเตะซ้ายคืนไปอ้าวขยับมาแข้งขวาออกครับต่อยลำตัว
โอ้ ย บังลีเดี๋ยวพลาดนะช็อตเด็ด
เริ่มจะเบียดขึ้นมาเร็วขึ้นแล้วนะครับ เพชรดูนะครับขยับเข้าไปเลิศสิงห์นี่โอ้โหมีหมัดขวาทิ่มตรงๆเขาบอกมวยสูงนี่ถ้าต่อยหมัดแม่นๆต่อยเป็นนี่ก็หนักแรงเลยนะครับ
แรงส่งมันเยอะแหละครับช่วงมันไกลครับแม่น้ำหนักมันก็ต้องเยอะเป็นเรื่องธรรมดาเอ้า เลิศสิงห์ขยับแข้งซ้ายติดเบรกไปก่อนครับเพชรเมืองชัยแข้งขวาหยุดไว้ทิ้งแต่ว่าหยุดไม่อยู่จับในได้อ้าวแม่จะหักเขาล้มครับเลิศสิงห์แต่ว่าเป็นเหลี่ยมของเพชรเมืองชัยครับลี
จะ
ทำได้บ้างแล้ว
หักเขาแต่เราล้มซะเองแล้วครับมาดูกันนะครับว่าเริ่มจะได้ใจเสียงเชียร์เริ่มมาเหมือนกันเพชรเมืองชัยไม่ปะทะนะครับยกนี้รูปร่างเสียเปรียบนี่อาศัยจังหวะออกแข้งแต่เลิศสิงห์ไม่สนนะครับชนอย่างเดียวติดตัวตลอดโอ้โห
แข้งขวา โอ้โห
มาโดนบิดเหลี่ยมทิ้งลงไปอีกครับ
บิดพวงมาลัยหักคอจิ้มน้ำพริกไปดอกนี้สวยงามเอาเดินต่อครับเพชรเมืองชัยเหมือนได้ใจหรือเปล่าครับคุณเอกชุมพร
นี่ครับเสียบขวาไป แล้วยังไงครับเต้ครับซ้ายบิดบ้างครับบิดบ้างครับแล้วเสียบขวาครับอ้าวลุยกันต่อครับวงในได้ซ้ายไปอีกทีหนึ่งก่อนจากครับ
อุ้ยอุ้ย เอา
ดูว่าวงในนี่โอ้โหเพชรเมืองชัยจะแข็งแรงกว่าเห็นแล้วนะครับเบียดเข้าไปมี
เอาหมัดขว้างเข้าไปดิ
หมัดนำไปด้วยเอาสาวหมัดกันแบบนี้ดูเลิศสิงห์จังหวะการขวางและแทงก็แทงได้ดีนะครับ
เอา
แต่ว่าถ้าเกาะได้เมื่อไหร่มีความแข็งแรงดูเป็นรองแล้วครับ
หยุดไม่อยู่แล้วละครับชั่วโมงนี้ครับเพชรเมืองชัยครับ เดินหน้าใส่ชุดใหญ่ๆครับแม่เหลือบมองทีมงานเลิศสิงห์ ตั้งรับแกยังให้เดินบวกศอกเข้าไปได้ศอกซ้ายหน้าเอามาเอาโดนมัดลงเลยโอ้โห ต้องนับครับ เมา เอา ฝืนไม่ฝืน สีหน้าแววตาหันมองทีมงานแบบนี้ฝืนแล้วครับกรรมการนับถึง8เรียกมาไปเกมได้ไหมเอาบวกศอกยังไง เลิศสิงห์รอดไม่รอดบวกศอกขึ้นไปเพชรเมืองชัยใส่ไปด้วยแข้งบังเลย
เพชรเมืองชัยพยายามจะเร่งจะปิดเกมเลยนะครับโอ้โหทั้งหัก้ทิ้งลงไป
โอ ย อึบ
ดูทำท่าจะไม่ไหวแล้วนะครับเบียดนี่นะครับเอา
อึบ อึบ จบไม่จบโอ้ยเมา ชนหรือเปล่า
เมาอีกแล้วแต่ก็ยังกัดฟันบวกอยู่นะครับ
อีกที โดนอีกที
ดูนะครับว่าโอ้โหถ้าโดนหนักๆอีกทีหนึ่งนี่น่าจะเช็คบิลเลยครับเรียบ้ร้อยนะครับเช็คบิลเลยนะครับ
เอกจุมาบอกขออีกที เวลายังมีขออีกทีโอ ย จบเก ม เรียบร้อย จบยก3ครับ เพชรเมืองชัยศิษย์กำนันเหน่งครับถล่มหมัดชุดใหญ่เอาชนะน็อกเลิศสิงห์คลองสวนพลูรีสอร์ทไปในยกที่3ครับใช้เวลาไป2 นาที57 วินาทีครับแจ่มเหลือเกิน
ดูภาพ ช้าๆนะครับออกก็เน้นทุกหมัดนะครับโอ้โหหล่นลงไปนับแล้วก็ดู มาดูลูกนับที่2นะครับ หรือว่าก็พยายามจะกัดฟันบวกอยู่เหมือนกัน เลิศสิงห์แต่ว่าหมัดสุดท้ายนี่โอ้โหมันเต็มจริงๆนะครับไม่ไหวนะครับพยายามจะฝืนแล้วนะครับ หมาโหดเหลือเกินนะครับ เพชรเมืองชัย นี่นะครับ กรรมการยุติการชกเลยครับ ดูกันอีกมุมนะครับมุมนี้ ก็มีหมัดขวานี่คอยบวก แต่เป็นเพชรเมืองชัยที่แม่นกว่า